สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่
ลพบุรี ดูลิงอ่ะ ดูทานตะวัน
ดูแถวบางบ่อ ไปที่ลพบุรีใช้เวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมงก็คือ2ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ไปกัน
ก็
ไปดิ
ไปเลย
<laughs>
โกโก้ไหม
ทุกทีทุกที ไปกับพี่จองไปกันเลย
โอ้ สวย
โอ้ใจฟู
จริงๆเรามีน้องแมวนะ เราเอาน้องแมวไปฝากไว้ที่ แถวบ้านเรา เป็นโรงแรมแมวน่ารักมาก เนาะเจ้าของดูน่ารักมาก ตอนนี้เราถึงทุ่งทานตะวันแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงที่หมาย ด้านข้างๆเขาจะมีแบบพวกดอกทานตะวัน เยอะมากเป็นไร่ บางที่เขาเก็บแบบ20บาทอะไรแบบนี้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ไร่วิชาญใช่ไหมไร่วิชาญ
เราขับรถไปนะ
เออเดินไม่ได้เนาะ
<laughs> เราเดินทางได้นะ
เราจะขับรถไปที่ไร่วิชาญนะคะ เป็นดอกทานตะวันที่เขาแบบว่าสวยงามแล้วก็ขนาดสูง
มีที่เดินเดินเดินขึ้น
ใช่ ดูแล้วหน้าคนน่าจะเยอะเนาะ
ใช่ ไม่รู้ ถ้าเยอะก็ค่อยไปอันอื่น
แต่ว่าแบบบรรยากาศสวยมากเดี๋ยวจะให้ดู โอ้ นี่คือบรรยากาศเห็นไหม โอ้สวยมาก ธรรมชาติมาก จะมีแบบว่า ที่นี่เขาก็จะมี อันนี้ 199
39
น่ารักจัง39เอง39บาท
นี่ที่มัด
เอาไหนดี
หัวนะคะ
ข้าว
นี่ดู แบบเป็นชั้นๆนะ ลองดูว่าจะเป็นชั้นจริงหรือเปล่า
โดนหลอกอ่ะ
<laughs> เนี่ยเป็นชั้น อืม เอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้า ไม่ได้ลวกแบบลวกลวก
อืม หมูกรอบ
หนังหมู แคบหมู
อืมแคบหมูจริงด้วย
<laughs> อืม
หอมอร่อย และนี่คือมื้อที่สองของเรา
ติด
อืมน่ากินมาก อืม
ติดไว้
อืม น่ากินนะ
อุ้ยไข่
เอ้าไข่แตก ดุ๋งว่าไม่แตกนี่ เราก็มาถึงหอพักเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีแบบพวก ซื้อบาร์บีคิวเนื้อมา แล้วก็เซเว่นนะคะ มาม่า แล้วก็ลืมโฟมล้างหน้ามาวันนี้ ก็คือเป็นอันนี้ กับ น้องชีส เดี๋ยวจะมารีวิวว่าน้องชีสเป็นยังไง โอ้น่ากินมาก โอ้ ดี
อืม อืม
I always tried for you.
Not you, Captain Grimm. The man I pinched the watch from was a Navy officer. He liked my quick fingers. He saw the mess you'd left me in and decided to help me escape.
Well, there you go. There you go. Your good fortune's all down to me. Your hands.
ตอนนี้เราก็กำลังดูหนังอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาพักผ่อนเรา ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
2 ทุ่มกว่า
You do not leave this room.
2 ทุ่มกว่า
ตรงที่มันโดนซอสไม่รู้ทำไมมันแข็ง มันกินได้ไหม ได้
โอ๊ยทำไมไม่เชื่อวะ
You distracted me during a vital procedure. You have the wrong artery! Snead, give me a hand. Tourniquet! Tourniquet now! Snead! Quickly!
ว้าว เหมือนแสงจะชัด ต้องดังมาก วันนี้เราก็แวะมาเซเว่นนะคะ ก็แฟนต้องกินกาแฟในตอนเช้า ก็เช้านี้นะคะ ตั้งใจจะไปทุ่งทานตะวันไร่วิชาญนะคะ ก็เมื่อวานไปมาแล้วนะ แต่ว่าทีนี้ก็จะมาตอนเช้าดีกว่านะคะ มีโมโมด้วย
ดูดิ อ่า
โอ้สวย มีบันไดด้วย
อ่า
ไม่มีใครเลย
เออไม่แต่คนเฝ้า
ไร่วิชาญนะคะ ถึงแล้วนะคะไร่วิชาญ ถ้ามาตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่มีคน <laughs> เรามาถึง ไร่วิชาญแล้วนะคะ เป็นทุ่งทานตะวันไร่วิชาญ
ค่ะ มีคน ถอดร่างหนึ่ง
เอาชุด
ลอกคราบ
ใช่ นี่ดู โอ้อันนี้สวยมากดู สวยมากทุกคน ความ ดอกไม้ได้ ก็จะกลับจากทุ่งทานตะวันแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ร้อน เรามาถึง
ประมาณเกือบ1 ชั่วโมงนิดๆชั่วโมงครึ่ง
ที่นี่สวยมากนะ คือจริงๆ พวกดอกทานตะวันคอมันเริ่มตกแล้ว ถ้ามาก็คือต้องรีบมา
ย้อนแสงมาก อืม
ถ้าเกิดว่าจะมาก็คือต้องรีบมา
อืม
ไม่งั้นคอก็จะตก แล้วก็แดดแรงมากต้องพกหมวกพกร่มมา
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นกะ
โมงอะ6 โมงกำลังดีนะ
ใช่ 6 โมงกำลังสวยแล้วก็ไม่ร้อน
6 โมงครึ่งพระอาทิตย์ขึ้น6 โมงครึ่งก็มาถึงมัน
ใช่ คือแบบตอนที่มาครั้งแรก6 โมงครึ่งไม่ร้อนเลย แล้วคือแสงสวยแสงดีมาก
แสงสีส้ม
เออ แต่แบบพอ
เป็น golden time
8-9แล้ว ดอกทานตะวันก็เริ่มเหี่ยวแล้วก็ เหมือน
ต้องเดินเข้าไปข้างในไม่เหี่ยว
ใช่ 6 โมงถึง8 โมง ดอกทานตะวันจะหันหน้าบานสุด
เหรอ
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มคอตก ร้อนมาก ดีนะที่เรามาตอนเช้า อีหีโอ้อันนี้สวยมาก มูถ่ายให้สวยมาก ดูดิ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเมืองนะคะ เพื่อมาหาอะไรกิน เดี๋ยว จะเป็นร้านโจ๊กกับร้านขาหมู
โจ๊กสองหรือว่าโจ๊กหนึ่ง
อร่อย อร่อยมาก เป็ดย่างนะคะ อร่อย เนื้อละลายเลย เป็ดอร่อยมาก
เป็นคนเลือก
อร่อย
อร่อยมาก
มึงเป็นคนเลือกเอง
เก่งมาก
เขาว่ากันว่าอันนั้นคือแลนด์มาร์คของลพบุรี คืออะไรนะ
น่าจะเป็นพระธาตุอะไรพระไม่รู้อ่ะ เป็น
เดี๋ยวคราวนี้นะคะเราจะไปอยุธยากันต่อนะคะ ก็พอดีว่าเปิดใน TikTok แล้วก็เห็นว่าเอ้ยเขามีการเช่าชุดกัน เช่าชุด ไทยแบบ 200 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้างานเป็นยังไงเท่าไหร่นะคะ ปกติป่านก็ไม่ค่อยได้แต่งชุดไทยแบบสวยๆเลย อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองดูนะคะวัดชัยวัฒนารามไปกันได้เลย แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะ
เพราะว่าเวลา
ความร้อนนี้ ทุกคนคนเยอะมาก
อืม
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเราไปรับแมวกันเถอะ รับแมว รับแมว
ฝาก
ว่าไงจ๊ะคนสวย
อืม
ดีใจเหรอเนี่ย
อืม
อันนี้คือดีใจ ดีใจใช่ไหมจ๊ะ
เออนึกว่าถูกจริงแล้ว